คือเด็กๆอ่ะเขา เขาได้ออกไปข้างนอกเขาตื่นเต้นเนาะ แล้วเด็กเขามีร่างกายมาใหม่ๆอ่ะคือแบบโอ้การใช้งานร่างกายนี่เป็นเรื่องอะไรที่แบบสุดยอดวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งไปวิ่งมาตื่นเต้นไปหมดสนุกสนานไปหมดแสดงว่าเป็นคนที่แบบไม่กลัวคนใช่ไหมเราก็อาจจะเอ่อ ทำข้อตกลงกันคุยกันก่อนเราจะออกไปข้างนอกนะไม่วิ่งซนนะคะไม่วิ่งซนครั้งแรกทำไม่ได้หรอกนะคะครั้งที่สองก็ยังไม่ได้หรอกครั้งที่สามนี่อาจจะได้มานิดนึงครั้งที่สี่ก็อาจจะได้มาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆทำเหมือนฝึกเข้าห้องน้ำแล้วคราวนี้เราอาจจะต้องมี busy box นะคะคือของที่เขาจะเล่นวุ่นวายอ่ะสร้างความวุ่นวายให้ลูก <laughs> busy box นะคะหนังสือนิทานของเล่นชิ้นโปรดนะคะ เอ่อบางบ้านก็ หมดไอเดียก็จะเอามือถือเอาแท็บเล็ตให้ลูกใช่ไหมแล้วลูกก็อยู่นิ่งเลยใช่ไหมอันนั้นก็แบบมันจะเป็นผลเสียกับเอ่อเด็กๆที่ยังพูดไม่ค่อยเก่งยังพูดไม่ค่อยได้เนาะเราก็อยากให้เอาไว้ห่างๆก่อนนะคะเอาเป็นว่าหนังสือหรือว่าของที่แบบ มีเสียงคอกแก๊บก๊อบแก๊บนะไอตัวแตะๆดึงออกมีเสียงเปิดปิดอ่าตัวต่ออะไรแบบนี้จะทำให้เด็กอยู่กับชิ้นงานได้นานขึ้นลองดูว่าจะนั่งกี่นาทีนะคะจะนั่งกี่นาทีแล้วก็ดูว่าลูกเล่น วนเวียนได้กี่นาทีหรือถ้าลูกเล่นแบบนั้นไม่ได้นะคะเราก็ต้องสลับกันระหว่างคุณพ่อคุณแม่สลับกันทานนะคะถ้าจะฝึกจริงๆก็มีเวลาให้เขานั่งโต๊ะกี่นาทีเราก็บอกว่านั่งกินอันนี้เสร็จเดี๋ยวแม่พาไปเดินแบบนี้ก็ได้นะคะมีข้อตกลงกันเนาะมีข้อตกลงกันในบ้านมีข้อตกลงกันในครอบครัวมีแผนนะคะมีการวางแผนมีการเตรียมการก่อนบอกลูกก่อนนะคะว่าเราจะไปเจออะไรบ้างนะคะถ้าน้องทำได้ทำได้ดีห้านาทีสิบนาทีก็ชมนะคะโอ้เก่งมากนั่งเรียบร้อยเวลามากินข้าวนอกบ้านแบบนี้แม่จะพาไปเที่ยวบ่อยๆเลยนะคะเพราะว่าลูกนั่งแบบนี้นะไม่ควรคนอื่นเห็นไหมเยี่ยมมากเลยค่ะนะคะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่มตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
Okay, okay, okay.